วันนี้จะมาลองคมดาบของพี่นะครับที่จักรวาลนะครับ อันนี้ เป็นกระดาษ A4 นะครับผมทำคมสุดๆได้ขนาดนี้ครับนะ เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ ดาบเนี่ยกรีดกระดาษ A4 ได้ถือว่าสุดยอด แห่งความคมแล้วนะครับอันนี้นะ ครับ ก็เอาไปท้าแข่งนะครับกรีดกระดาษนะอย่างเนี้ย ดาบนะ เนี่ย ไอไปฟันขวดน้ำขวดเปล่าเนี่ยนะครับขวดเปล่าเนี่ย มันต้องฝีมือ ชนิดว่าระดับ เซียนเหยียบเมฆแล้วครับ <laughs> นะผมยังทำไม่ค่อยได้เลยนะครับนะ กระดาษอยู่กับมีดกับดาบนะครับ ไม่ใช่ว่าดาบผมเนี่ยมันไม่คมนะครับนะพี่ อันเนี้ย ดาบนะ คมสุดๆเลยนะเดี๋ยวพี่ดูนะครับคมราวมีดโกนเลยนะเดี๋ยวอันนี้ ขออภัยนะครับนี่นะ เห็นไหมน้องนี่นะครับ เนี่ย คมแทนมีดโกนได้เลยนะครับเนี่ย นี่เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย โกนขนได้เลยก็แล้วกันนะ อย่า เอาไปนะเอาไปลองนะครับไปแข่งกันนะครับ สู้เขาไม่ได้ก็อย่ามาโทษดาบผมว่าไม่คมกันแล้วกันนะครับมันอยู่ที่ฝีมือพี่นะครับการจะแข่งขันนะครับพี่ต้องฝึกให้มันดีก่อนนะครับ อย่าไปโทษดาบโทษฝีมือตัวเองนั่นแหละอันนี้คมแบบ ชนิดที่ว่าสุดยอดแห่งความคมของดาบที่เท่าที่ทำได้แล้วนะครับอันนี้นะที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือพี่นะครับนะฮะลองเอาไปแข่งดูนะครับแข่งโกนขนนะแข่งดูนะแข่งเนี่ย แข่งกรีดกระดาษดูนะฮะแข่งกรีดกระดาษดูนะครับ อย่าไปฟันอย่างนั้นมันใช้ฝีมือนะ ดาบเนี่ยผมมั่นใจว่า 100% นะฮะดาบแบริ่งนะครับสุดยอดของเหล็กที่ใช้ทำนะครับนะสวัสดีนะครับพี่นะ เอาไปฝึกดีๆนะครับอันนี้ก็จะประกอบให้ละอันนี้นะ จะประกอบให้ละวันนี้นะประกอบให้ละนะครับเลือกเล่มที่มันเจ๋งที่สุดนะครับที่ทำคมออกมาให้ เจ๋งที่สุดแล้วครับอันนี้นะทั้งแข็งทั้งคมนะครับอันนี้นะ ทั้งแข็งทั้งคมนะครับเนี่ยนะฝังตองฝังอะไรโอเคครับวันนี้เรียนให้ทราบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ